แม่วันนี้ทำงานวันแรกนะ
วันนี้ทำงาน
จ้ะ
เฮ้ยเขาดูเรียนเขามีอะไรมาเพิ่มมาใหม่ เออลงไปกินบ้านลงไปกินบ้าน
เดี๋ยวติดไทยเบฟ
เราก็กินแบบนี้
อันนี้ได้อันนั้นได้
นั่นกินอะไรจ๊ะ
ครับไม่ติดนี่นะ
เพิ่มน้ำตาลจ้ะ
ทำไม
กลัวเบาหวานจะลง
กลัวน้ำตาลจะลดเหรอจ๊ะ
กลัวน้ำตาลจะลด อนาคตตัดขาแน่เลยเนี่ย
ไม่ตัด
อันนี้โคชูจัง
กูว่าไม่ตัดขาหรอกตัดคอ ว่าตัดคอนี่แหละ
เจ๊ตอนเจ๊มาเจ๊กินอะไรวะ ก๋วยจับยวนเหรอ เอาจากไหนอะ
ข้างล่างก็มีไม่
น้องเขา
ร้านค้าเต็มเลย แต่ว่าหลงอยู่ในลิฟต์ประมาณครึ่งชั่วโมง
ทำไมไม่กินอาหารที่เขาเอามาเนี่ยเขาวางอยู่น่ะ
อยากกิน
ทำไมต้องกินนอกเหนือ
ร้อนๆก็ไม่สบายไง
อยากกินร้อนๆก็ให้เขาปิดแอร์
ปีนี้ก็ยังเหมือนเดิมนะคะ
ใช่ทำไมต้องกินนอกเหนือจากที่เขาเอามาให้
ไม่เราอะยังเหมือนเดิม
ยังปากหมาเหมือนเดิมนะ ปีใหม่แล้ว
มีการใช้
เราก็ยังปากหมาเหมือนเดิม
โคชูจัง
อะไรเงี้ย
ชูจัง
เออเอามา
เออเดี๋ยวเราจะ
เอาลองมาอร่อย
ปักเลย
ไป
ดูนางกินแต่ละอย่าง
นี่
เป็นพืชไงกินได้
ใช่
เป็นพืชพี่กินได้
ฝรั่งเป็นพืช
ใช่
เป็นผัก
เฮ้ย
โอ้ย
คนจะกินยังไงก็เถียงกินอะเนาะ
แล้วก็
หมูก็เป็นพืชนะหมูมันกิน
ไอ้มันฝรั่งของไอ้เบอร์เกอร์คิงอร่อยที่สุดเลยนะ
ถูกไหม
จริง
อร่อยที่สุด
โอ้ยจ้ะได้ไหม I love you
เจ๊ไออยู่ไม่ได้ไม่ได้ยาย
เยอะเยอะ
ไอ
I have nothing เพลงก็โบราณโบราณ
พี่โจได้อะไรทานคะ
สวยๆกิน
แดกไม่ได้ อร่อยไหม
ดูมาดอนน่าอยู่
อืม
สวย
น้อยนางสอนเต้นนะ
ใช่น่ารักเนาะ
น่ารัก
โคชูจังเคยแต่ไม่
ขาแข็งแรงแข็งแรง
โอ้นางเท่าไหร่แล้วปีนี้60
70แล้วพี่
70กว่า
70กว่า
ใครอะ
มาดอนน่า
เป็นเจ๊เลย
ขาแข็งแรง
นางยังสอนเต้นขยับไปขยับมา
ขาแบบ
แข็งแรงที่เป่ง อันนี้ดูแลคลิปเนี้ย
น่ารักแบบ
อยู่เมื่อวานอย่างเงี้ย
ชุดสวยเนี่ย เต้นแท็บ
นางชอบเต้น
เต้นทีเล่นโยคะกันพี่
ใช่ใช่
ทีเล่นโยคะแข็งแรง ทีเล่นตั้งแต่สาว
ลินเซ่โลฮานอะทำหน้ามาใหม่สวยมากเลย
ๆ
ลินซี่โลฮาน